ขาเลยตอนนี้
ว้าวคาละ อืม
ขนาด ขนาดฝนบ่ตกยังคาละ
เอารถเท้าวันนี้
โอ้ลกเด้นี่
เฮ็ดจังได๋บัดนี้ ขนาดขัวก็ยังเป็นขุมเป็นบ่อละ
จะเจอขวานลุซะ
โอ้ยานขัวลุแท้เลยเนาะทุกคนพอดีรถคนเวียดเพเนาะก็เลยว่าได้ไปยู้รถสวยคนเวียด ยู้ลงคุณเปื้อนหมด
อืม เสื้อถือได้ไหมเนี่ย
เห็นแล้วว่าพอจอยไปตัดผมนะ
หืม
เห็นทรงผมบักรอ
เนี่ยสกินเฮดเนี่ย
บ่
เขาว่าจากกระร่วงอ่ะ
จัดทรงดีๆ
เราต้องมันเจอในตัวเองเราอยากแต่งตัวเดี๋ยวเขาก็แต่งเก็บชั่วโมงเลย
เขาร้อนกับย่า
เราต้องมันเจอเราต้อง
สบายดีทุกคนพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะ มื้อนี้บรรยากาศตอนเช้า แดดก็ฮ้อนป้าบัวขนาด เกียมสิไปล้องชานแล้วทุกคนออกเดินทางตอนเจ็ดโมงเนาะตัวนี้เป็น ทางไป ล้องชานทางสิบสามใต้ ทุกคนทางที่เราไปเนาะได้ไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย เสือสิฮอดล้องชานนี่น่าจะประมาณสิบสองโมงหนึ่งโมงแหละออกมาเจ็ดโมง มันทางเป็นขุมเลิกจังสิ
คันออกมาทางวังเวียงก็สิง่ายกว่า
อันละ เบิ่งนี่ส่วนหลายจะมีรถใหญ่แบบนี้นะทุกคน
โอ้ จะไปได้อยู่สุ
คือรถกระบะนี่ก็ยังไปยากละ ใครแต่ว่าเฮามาแบบว่า ตอนกลางเว้นคือมาน้ำตัวตอนนั้นนะทุกคนมาตอนกลางคืน เวลาฮอดขุมนี่เขาจะบ่เห็นเนาะเขาก็ไปน้ำรถทางหน้าสินะ สัวเห็นขุมแล้วมันตกแล้ว มาตอนสวยจังสิยังว่าใครนี่สังเกตเบิ่งรถทุกคน ทางที่เขาเที่ยวนี่ส่วนหลายมีแต่รถใหญ่ๆแบบนี้ล่ะ ขี้ฝุ่นก็เต็ม ได้คอยไปแบบนี้ สภาพเส้นทางอยากว่ายาก ตอนยามฝนนี่ไปยากขนาดเลยขนาดว่ายามแล้ง ก็ยังเป็นจังซี่ล่ะ ทางลุกลัง
ทางลักเนี่ย สามใต้เด้ออยากเอาหลาย
<laughs> เด้ มาฮอดนี่ดีแล้วทุกคนสังเกตเบิ่งเด้อว่าไปอีกประมาณเท่าใด แล้วสิเป็นอันคือเก่าหั่นนะทุกคน ทางก็แคบรถก็หลาย เที่ยวยากนะเที่ยวกลางคืนยากขนาดทางนี้ ไฟเยืองทางก็บ่มี ทางหน้ามีรถใหญ่เด้คือจึงไปยากค่ะ เนี่ยเริ่มมีขุมละ ทางดีบ่ฮอดสองร้อยเมตรเนาะ สองสามร้อยเมตรนี่ เป็นจังซี่อีกละ
มันเราขาดเป็นช่วงเป็นช่วง
แมนแมนมันขาดเป็นจังซี่
เข้าใจ ขาดแนวไหน
แล้วทางแถวอันไปฮอดท่าบกไปฮอดปากสันหั่นน่ะ ทางนั่นก็ปิด คนที่เมารถนี่ขี่จังซี่นี่โอ้ย ทางสายใต้นี่ทุกคน อัตตปือเวียงจันทน์ สิบสามใต้ แต่ว่าสิบสามเหนือนี่งามเด้
แหกด่าน โอ้ตาย
ทุกคนสังเกตเบิ่งแต่รถเนาะแต่ละคันก็จะเงียงแบบนี้แหละ แต่ว่ารถน้อยก็มีอยู่ ถึงสิเป็นกระบะก็ยังได้ขี่ซ่าเพราะว่าทางมัน ขี่ไปหน่อยนึงแล้วเป็นขุมขี่ไปหน่อยนึงแล้วเป็นขุมเฮาฮอดเมืองปากงืมแล้วนี่นะ สังเกตเบิ่งขนาดรถกับเจ้ากระบะนะ ก็ยังได้ไปซ้ำนี่ แล้วรถเฮาเด้ ผจญภัย กลับมาแต่ล่องซานเนี่ยได้แปลงรถเซ็กช่วงล่าง บ้านไฮปากงืม
แม่นเลยเนาะ บันไดปาก
สีทองคือเป็นสีขาวละ
น้ำเงินตอนน้ำของเนาะ
เด้ มาฮอดนี่แหละทุกคนน้ำเงิม บ้านไฮปากงืม งามด้วยนี่ ขนาดขัวก็ยังเป็นขุมเป็นบ่อละ
จะได้ขวาลุซะ
<laughs> โอ้ยานขัวลุแท้เลยเนาะ
ขวาเป็นหู
เด้เป็นขุมจังสิสังเกตเบิ่งรถข้ามนี่
ไปแปลงขวานี่ก่อนเยอะ
โอ้ยานได้อันตราย เลียนสับลาบจังสิ ฝุ่นกุ้ม
โอ้สมัยห้าสิบปีหลังกูนะ สถานการณ์นี่สินะ
แมน สมัยแบบว่าอัน โหนรถเมล์เนาะ
สมัยท่านปลดปล่อยกูนะ
คุณเป็นไผ่ถือพานี่เนาะโอ้มือวานนี่มดมาหัน
เขาเจ้าก็มาทางนี้เหรอ
มาทางนี้แหละ
โอ้
ถือพาอีก
เต็มที่มันเนาะ
อืมเจ็บแอวคุณว่าเมียสาตีนะทุกคนมาทางนี้ ไปฮอดพัดก็เมื่อยแล้วขนาดว่าเฮา เป็นคนบ่ถือพาอีหยังหาเฮายังเมื่อย
ขาเลยตอน
ว้าวคาละ อืม
ขนาด ขนาดฝนตกยังคาละ
เอารถเท้าบัดนี้
โอ้เลิกได้นี่
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
รถมันต้องมาทางนี้
อืม เนี่ยทุกคนทางเริ่มงามละ
ปากซันเจ็ดสิบสี่กิโล จากนี้ไป
ทางสิไปปากซัน เพราะว่ากระเจ้าเริ่มแปลงมาหะนะ
อืมเขาจะแปลงแต่พูดมา
แปลงทางพุ่นมา อู้ถ้าว่าเป็นจังซี่เบิดสินะ คักแท้ ไปล้องชานก็เที่ยวไปง่ายแท้จังสิ อู้แสดงว่าแปลงได้หลายแล้วเด้
ยังแต่ค่านั่นไปเวียงเอา
แม่น ญาติกายนี่ก็สิอันนั้นอีกบ่หรือว่าจังใด
เออ ตามตอน
หัวน้ำโฮง ถ้าติดตามตอนต่อไปทุกคน ว่าสิเป็นจังใด เอ้ ไอไอเพิ่นก็กำลังแปลงให้อยู่ใจเย็นๆเพิ่นว่า <laughs> จักเว้าเว้า
ประมาณต้นสัน
เดฮอดพระบาทโพนสันแล้วทุกคนอู้ทางงามขนาดเดี๋ยวนี้มีงานติหั่น
เพื่อมีทุงเที่ยวลายเนาะ
งาน งานบุญ อยู่หน้าวัดบุญพระบาทปะ ศักดิ์สิทธิ์ได้ไผอยากมาขอหยังก็ขอได้นี่
สมัยพ่ออยู่เราพาเข้าเท่านึงเนาะ
โอ้เพิ่นมีงานนี่นะนี่มีเต้นมีหยัง ทางนี่ถือว่ากระเจ้าแปลงแล้วไวได้นี่ มาตอนนั้นหัน บ่ได้งามป่านนี้
อืมแม่นได้เด้เนี่ย
ใกล้แล้วว่ะ เขาสิกินข้าวใส่วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ กายนี่แล้วน่าจะแม่นแล้วเด้
แม่นได้เด้นี่
กายครัวนี่ไปมันบ่
อืม
จังได ไปกินอยู่พุ่นเอาบ่
กินจะพูดเอาแล้ว
เออไปไปกินอยู่พุ่นเอาซ้ำกระเทินซอกห้านอาหารก็บ่เห็น กายห้านนั้นห้านนี้มาอยู่
โอ้ยังไก่เตอเพิ่น
ว่า ฉันไปซอกกิน
พอดีอยู่สามแยกหันนี้แนวกินอ่ะ
เออไปสัน ปากสันไปซื้อ เธอ ขัวน้ำเฮอเออขัวน้ำอีหยังจังสิ น้ำฮี <laughs> ขัวน้ำฮี
อีกสองร้อย อีกร้อยกิโล
เด ใกล้แล้วสนะแม่นแล้วเออ
ก็แม่นแล้วเด้ มันหนีสมบัติ
แม่นติบ่
แม่นได้นี่เว้ย
เออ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 เนี่ย แม่นแท้
มันจะแม่นว่าแล้ว
อืมขัว เออเขื่อนไฟฟ้าน้ำลิ
แม่นบ่
โอ้ยแม่นแท้มาทางนี้
นี่ฝือเฟนะอึดอย่าง
เออเออซอก
หากมีดอกแถวนี้
ซอกกินอยู่แถวนี้ก่อนเพราะว่ากายไปแล้วมันเป็นป่าหมดเด้ แม่นบ่ล่ะล่ะ
แอนสดสดร้อนๆก่อน
เออซอกกินข้าวก่อนทุกคนได้ได้ได้ทานเฟิร์นะ
จบเสร็จละ
ซอกทานเป็นตาแซ่บเด้อ ทานใดคนหลายละแซ่บ
ระวังนะเนี่ย
มาแวะกินเฝอทุกคนใกล้สิฮอดบ้านอูละ อีกประมาณห้าสิบปลายกิโล
ห้าสิบกิโล
ลูกมีไปนะ
มันเป็นทางแดงก็เลยว่ามาแวะกินข้าวก่อนย่านสิสวยโพด กลับเข้าสู่ทางดินแดงทุกคน เบิ่งต้นไม้อยู่แคมทางนะบ่มีสีเขียวเลย เป็นสีแดงหมดเลย แถวนี้มีรถอันใหญ่ๆหันหลายก็ สีสันงามขนาดทุกคนอยู่ไทยมีบ่แบบนี้ หายากได้ อยากเห็นแล้วมาเลยเด้อประเทศลาว เห็นตลอดเห็นรถอันนี้ตลอด แถวนี้มันก็มีทุกอย่างเลยมีห้านอาหารมีปั๊มน้ำมัน แต่ว่าบ่มีทาง ทางบ่ค่อยสะดวกอันอื่นก็สะดวกอยู่ ทางหน้าก็เป็นปั๊มน้ำมัน เอาไว้ใส่ให้พวกแบบรถใหญ่แบบนี้แหละทุกคนนี่มันจะมีรถจอดแบบนี้ ทุกคนพอดีรถคนเวียดเพเนาะก็เลยว่าได้ไปยู้รถสวยคนเวียด ยู้ลงพุ่นเปื้อนหมด ได้หยุดรอท่าทุกคน ถ้ารถทางนั้นมาก่อน ท่าโดยบ่มีจุดหมายได้เนี่ย
ก็มีป้ายมีอย่างให้กันบ่เนาะ
เออ แล้วก็ผู้รัดก็บ่ได้เว้าหยัง
ตอนฉันเขียงอยู่
เออ สั่นแข้งสั่นขาอยู่หั่นหมายความว่าจั่งใดวะ งง หยุดซะหวะ หยุดหมดมื้อบ่ รถทางนั้นก็บ่เห็นมาเนาะ ลองไปถามมึงดู
ถามมันลองจะงง
ได้รอท่าสิบนาทีเพิ่นว่าแต่ก็บ่ฮอดซ้ำเพราะว่าทางหน้าก็เจ้าอัน แปลงทางทุกคนก็เจ้าจะปล่อยไปเป็นคิวว่าซั่น
เสียใจได้รถเหยียบที่เมื่อกี้
ทางนี้ก็ต้องได้ท่าเนี่ยพวกนี้พวกนี้ท่าเนาะ เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา ยังสิบหกกิโลฮอดล้องชาน เห็นตัวเมืองล้องชานแล้วทุกคน เดี๋ยวงามขนาด มาฮอดอันล้องชานแล้วแบบธรรมชาติงามนะทุกคน
อันนี้จะ
ที่พุ่นก็ยังไข่แทนเนาะบนทางยางแน่นี่
แม่น
จะเกิดภูอย่างเนาะอันนี้เนาะ
ภูงาม
อู่ล้องอู่ล้อง
ใกล้สิฮอดแล้วทุกคนใช้เวลาโดนเติบเฮาเสียเวลานำการแวะกินข้าวแด่แล้วก็ แวะช่วยคนเวียดแด่
ช่วยอ้ายเนาะเอ้ย
แวะ
บ่ช่วยก็บ่ได้
แวะทำทำความดี
โอ้
เดี๋ยวทุกคนฮอดละป้าตลาด ฝนโค้งเด้สุด
เกียง
สุดมงสุดอีหยัง หัวน้ำสารนี่แหละหัวน้ำสาร ใกล้สิฮอดละ
ลาไป
น้ำก็ แห้งแล้ว มาซ่อนเนี่ยโอ้ทำสิได้ แต่ว่าเราบ่ได้ซ่อนอยู่นี่ ฮอดขวดแล้วก็ขี่ไปอัน หน่อยหนึงก็สิฮอดแล้ว
ยี่สิบสอง
อันแถวนี้นี่เอาแวนลงนี่เหม็นโคตรเหม็นเลย
โอ้กองยางแบบ
เออ ก็จะ
เอามาตากว่ะ
บอกก็จะมาซื้ออยู่นี่บอนซื้อยางบอนอีหยังหั้นนะ
เอามาโฮมเอา
เออ
ตัวผู้เป็นอาทิตย์นี่นะ
งามแท้เด้ล้องชาน ตอนเช้าน่ะบ่งามๆนะ
เฮ้ยนะโม
อ่านะ
คุณม่วง
บ้านโพนม่วง ฮอดแล้วจ้า จักแม่นไผอยู่ในหันได้บุนี่
รถเข้าไปจอดจะลงบนเดี๋ยวที่
เออไปจอดอยู่พุ่น นะบอนอันนั้น ฮอดแล้วจ้า เดี๋ยวไปพุ่นมันจะเลิกแล้ว
จอย
ฮอดแล้วทุกคน พอดีมาจอดข้างรถแอนแน่เนี่ย เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งบริเวณหลังบ้านนำกันทุกคนแม่นหยัง
อะไรทำไมนี่ เลือด
เลือด
เมื่อกี้เจ้าไส้ของลืม
ลาบอิหยังลาบงัว ลาบดิบ
อืมรับงัว
คนคน
นี่รับสุก เบิ่งมาคนคนตลอดมามัน ได้แล้ว อันนี้น่ะบ่มันอันข้าวเอาหอมเตอ รับสุกนี้ หมดผู้เฒ่าผู้แก่อันกินมาเบ่ง
รับรับสุกนี้บ่ทันแน่ว่าห้อมหั่นน่ะ
อยากกินข้าว
จักเฮียมันยัง รับรับสุกนี้เอาไปนะรับสุกนี้เอาเอารับสุกนี้ไปอันปนอยู่กับรับดิบหัน เอาหอบัวมาก่อนแม่
เดี๋ยวซันนี่สิพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะทางนี้เนาะทุกคน อ๋อ แถวนี้เนาะเพิ่นจะแต่งกินเนาะเพิ่นจะคั่วซีนเนาะทุกคน ชิมก่อน
ซีมรสซีมรสบ่เป็นหยัง
กินเลยนะไอ้นี่ไม่ต้องซิมเอาลืมไปว่าคอยกินหลายแล้วมื้อเช้า
หลายคนซื้อมันผู้อื่นเด้อผู้อื่นก็แก้ตัวสำรองเลยสิ
เจ้า
เทได้พอจอยนะ
จึงจำไว้
แจ้งได้แจ้งข้างหลังมันแจ้ง
ที่จริงนาใส่ได้เนาะ
อันนี้จริงคอยนาใส่เด้อ
นี่ทุกคนอาหารเฮา
อืม
ลาบ เฮ็ดบ่าวเท้าแล้วไหมเจ้าฮะเอาแล้วไหม
มือสมัครเล่น
เออ ลองเบิ่ง ถ้าปอมักเผ็ดมากับ
เพิ่นได้ใส่มาบ่าวเท้า
เอาสุดเอาสุดพอทอมึงบอกเลยว่า
ดุย
เฮ้ยเรา
เอาสุดพอเทามึงว่าก้อนอีใดแนวนี้นี่บ่แม่นง่ายแม่นว่า
เนาะ
สามสี่สิบปีแล้วยังงอกมันพุ่ง
ตัว
เอาไปเอาดินมาเลย
ทักเลยนะครับหมอเรา เสื้อถือได้ไหมเนี่ย
เห็นแล้วว่าพอจอยไปตัดผมนะเห็นทรงผมมารอ
เนี่ยกินเฮ็ดเนี่ย
บ่
เขาว่าจากเขาร่วงกัน
จัดทรง
มันเจอในตัวเองเขาอยากแต่งตัวเขาก็แต่งเก็บตัวเลย
พอร้อนกับย่า
เราต้องมันเจอเราต้อง แล้วเราก็ย่างไปห้องเพลงทางหลังมัน
บ่จอยได้ของเพลง
อืม
เนาะ
สิแต่งเพลงให้พอดองห้องนะจริง
เพลงอย่าง
จักมันเราสิแต่งไม่ให้ เคยเมาอ่ะ
เคยจัดอันสิเดี๋ยวไปฮับเขาไปสิเดี๋ยวตัว
สิแต่งเพลงให้พอดองห้อง
อยู่รถอ่ะกินน้ำเลย
ออกเขาจะอยู่เสิร์ชเดี๋ยวนี้
เขาอยู่บนพัก
บ่มากินข้าว
บนพักบนเฮาบนอายุ
เขาคุณบ้วงตัวจังแหละเขาบ่มาบ่มากะตี
อืมเอ้าป้าเบิ้งเดี๋ยวนี้คือว่าดำแต่ว่าจะบ้า
แซ่บเลยเนาะ
เปลี่ยนมุมถ่ายมามาฟังนี่ต่อ
มุมเดี๋ยวกับ
นี่ตักอันนี้หวดนิดนึง
มันยัง
หวดนี่เนี่ย
มุมนี่ก็ดำคือเก่า
น้ำพวกผมเอาจากเพื่อนครับ
ขมๆแล้วนะ
แอแอไปดักเพียหัวมันไปกินมื้อเช้า
เออ
ลาบกับผม
บ่ได้กิน
เขาบอบี้ใส่เนี่ย
คันคันบ่ได้กินอะไรบ่ล้มน้ำเลย
ยังยุคกองเหรอนั่นน่ะลืมบอกเขาจงไว้คือพ่อมึงเด้อันปองบี้เอาไป
โอ้ยยังเหลือตัวนึง
ตัวนึงมาเลี้ยงไก่
บ่นะการ
กูกินแจวบองยังได้วะสันเพิ่นอ้างกัน ว่าเพิ่นกินแจวบองยังได้
จักได้ก็ให้
อืมอย่าให้เด้อเก้อ
บ่มีการให้เด้อ
เออเขายังไม่จักตาครับ
เฮายังบ่ให้จักตาซ้ำแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บทางนี้ก็พากันเซ็ตถ้วยเซ็ตจานทุกคนกุกกิกเพิ่นก็มาสวยเนาะส่วนว่าอูเนาะเพิ่นก็สมมาอ้ายเพราะว่าเพิ่นแต่งงานก่อนอ้ายเนาะคือกับโตยสมมาต้อมเนาะเพราะว่าถ้าว่าน้องแต่งงานก่อนเนาะเพิ่นต้องขอขมาหรือว่าเอิ้นว่าสมมาอ้ายหรือว่าเอื้อยเนาะงานตัวนี้เราจะแยกได้ทุกคนก็คือว่าสมมติว่าคืออูเนาะอูก็จะเป็นคนสมมาอ้ายอูเนาะโตยบ่ได้ไปสมมาเนาะส่วนว่าโตยก็สมมาต้อมเนาะอูก็เพียงแต่แบบห่วมพิธีเท่านั้นเนาะทุกคนเฮามาฮอดล้องชานแล้วเนาะหลังจากที่มาฮอดก็ไปกินข้าวอยู่เฮือนอูเนาะหลังจากนั้นกินข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่หน่อยนึงแล้วก็กลับมาบ้านพักมาโรงแรมมาอาบน้ำมาเปลี่ยนเครื่องเนาะเกี่ยมสิไปตอนแลงไปงานตอนแลงอีกเนาะและซันนี่สิท้ายให้ทุกคนเบิ่งเด้อสำหรับคลิปนี้ซันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี